สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการหาผลรวมอนุกรมนะครับ ตัวอย่าง สมมุติว่ามีแบบรูปอยู่1ชุด โดยแบบรูปชุดนี้ ลำดับที่1จะมีรูปภาพอยู่5รูป ลำดับที่2มี7รูป ลำดับที่3มี9รูป ลำดับที่4มี11รูป นักเรียนจะเห็นว่าแบบรูปชุดนี้ มีการเพิ่มขึ้น แต่ละลำดับทีละ2ไปเรื่อยๆ หรือเรียกอีกอย่างว่ามีผลต่างเท่ากับ2ไปเรื่อยๆ ผลต่างคืออะไรนี่ไง7ลบ5ได้2 9ลบ7ได้2 11ลบ9ได้2กรณีที่อนุกรมเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่าๆกันไปเรื่อยๆ หรือมีผลต่างเท่ากันไปเรื่อยๆ เราเรียกว่าเป็นอนุกรมเลขคณิตนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาหาผลรวมของอนุกรมนะ เดี๋ยวเรามาทบทวนวิธีการหาจำนวนรูปในลำดับที่เราต้องการก่อน เช่น เราต้องการทราบว่าลำดับที่8เนี่ยมีรูปอยู่กี่รูป มาทบทวนกันว่าหายังไง นักเรียนอาจจะใช้วิธีการนับนะ แต่มันอาจจะช้า นี่ไงถ้านับลำดับที่8นักเรียนจะได้19รูป แต่มีวิธีการที่เร็วกว่านี้ไหม เดี๋ยวนักเรียนมาลองดูความสัมพันธ์ก่อน ลำดับที่1เนี่ยทำไมถึงได้5มันอาจจะมาจาก2คูณ2บวก1ก็ได้2คูณ2ได้4 4บวก1ได้5ลำดับที่2ทำไมถึงได้7มันอาจจะมาจาก2คูณ3บวก1ก็ได้2คูณ3ได้6 6บวก1ได้7ลำดับที่3ทำไมถึงได้9มันอาจจะมาจาก2คูณ4บวก1ก็ได้2คูณ4ได้8 8บวก1ได้9ลำดับที่4ทำไมได้11มันอาจจะมาจาก2คูณ5บวก1ก็ได้2คูณ5ได้10 10บวก1ได้11นักเรียนจะเห็นว่ามันจะเริ่มต้นจากการเอา2เนี่ยไปคูณกับเลขที่มากกว่าลำดับอยู่1ตลอด มากกว่าลำดับที่1อยู่1คือ2มากกว่าลำดับที่2อยู่1คือ3มากกว่าลำดับที่3อยู่1คือ4มากกว่าลำดับที่4อยู่1คือ5ดังนั้นสรุปได้ว่า อันนี้ต้องเอา2ไปคูณกับ9ใช่ไหมเพราะมากกว่า8อยู่1คือ9แล้วก็บวก1ได้19นี่ไง2 9 18 18บวก1ได้19เห็นไหมครับ เข้าใจไหมเข้าใจนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง หาผลรวม ผลรวมทำได้หลายวิธี เช่น จับคู่ให้เป็น10ก่อนนี่ไง9บวก11ให้เป็น10ก็คือลงตัว ให้หลักหน่วยเป็น0เป็น20ใช่ไหม5บวก7เป็น12รวมกันได้32นี่คือการจับคู่10นะ แล้ววิธีการอื่น เช่น เอาจำนวนที่ตรงกลางเนี่ย คูณลำดับ แต่ข้อนี้ ตรงกลาง มี2จำนวน ดังนั้นต้องเอามาบวกกันก่อนแล้วก็หาร2 7บวก9ได้16 16หาร2ได้8แล้วเอาไปคูณลำดับ ลำดับมี4ลำดับ คูณลำดับสุดท้าย8คูณ4ได้32แบบนี้นะ ถ้าตรงกลางเนี่ย มีอยู่2ตัวต้องเอามาบวกกันก่อนแต่ถ้ามีตัวเดียว ไม่ต้องบวกเอาไปคูณได้เลย เช่น1 3 5 7 9อันนี้มีตรงกลางตัวเดียว ลำดับมีกี่ลำดับมี5ลำดับ5คูณ5ได้25บวกกันได้25แบบนี้ได้เลยนะ นี่ไง ทั้งหมดบวกกันได้25 ต่อไป อีกวิธีหนึ่ง คือ n ส่วน2คูณ a 1บวก a 2 n ก็คือลำดับมี4ลำดับส่วน2ส่วนในที่นี้ก็คือการหารกันนะ แล้วติดวงเล็บเนี่ยถึงจะไม่มีเครื่องหมายคูณ แต่เราจะอ่านว่าคูณเสมอนี่เป็นการคูณกันโดย a 1เนี่ย จะเท่ากับ เลขลำดับแรก a 2คือ เลขลำดับสุดท้าย เลขลำดับแรกเนี่ย มีรูปอยู่5ลำดับสุดท้ายมี11 5บวก11ได้16ก็จะได้4ส่วน2คูณ16ตัดกัน2 1 2ส่วน1ไม่เขียน2 2 4 2คูณ16ได้32วิธีการ นี้กับวิธีการที่เอาเลขตรงกลางไปคูณลำดับเนี่ย จะใช้ได้ในกรณีที่ อนุกรมมีการเพิ่มขึ้น ทีละเท่าๆกันเท่านั้น เช่นเพิ่มทีละ2ไปเรื่อยๆเพิ่มทีละ5ไปเรื่อยๆนะ ทีนี้มาดูแบบอื่น เช่น50 20 40ต้องการหาผลรวมของอนุกรมชุดนี้ รวมกันทั้งหมดได้เท่าไหร่40บวก20เป็น60 60บวก10เป็น70 70บวก5เป็น75ถูกไหม แต่ถ้า เราจะใช้วิธีอื่นนะ เราทำไงได้บ้าง นักเรียนสังเกต อันนี้มันเพิ่มขึ้นทีละคูณ2ถูกไหม5กลายเป็น10คือ5คูณ2 10กลายเป็น20คือ10คูณ2 20กลายเป็น40คือ20คูณ2ทีนี้ กรณีที่เพิ่มขึ้นทีละคูณ2ไปเรื่อยๆ ให้เอา จำนวนรูปในลำดับสุดท้ายเนี่ยก็คือ40ในข้อนี้นะ ไปคูณ2คูณ2ได้80แล้วก็ลบหน้า80ลบหน้าหน้าคือ5 80ลบ5ได้75นี่คือกรณีที่เพิ่มขึ้นทีละคูณ2ไปเรื่อยๆจะใช้วิธีนี้ หรือว่า เราจะลองกระจายออกมาก็ได้ ถ้ากระจายออกมาเนี่ย ตรงนี้ มันคือ5คูณ1ถูกไหม อันนี้คือ5คูณ2อันนี้คือ5คูณ4อันนี้คือ5คูณ8พอกระจายออกมาจะได้แบบนี้ ตัวร่วม ทั้งหมดคือ5เอา5ออกมาก่อน แล้วก็ในวงเล็บ5คูณ1บวก2บวก4บวก8ข้างในบวกกันได้เท่าไหร่2บวก8เป็น10อันนี้1บวก4ได้5เป็น15ถูกไหม ก็จะได้5คูณ15 15 5 75เท่ากัน มีข้อความขึ้นที่หน้าจอว่าเนื้อที่เก็บข้อมูลเหลือน้อย ก็เลยต้องเอามือไปกดให้มันออก ทีนี้มาดูต่อ อันนี้เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ทีละคูณ3ถูกไหม ถ้าเพิ่มขึ้นทีละคูณ3เนี่ย หาผลรวมยังไง หลัง คูณ3หาร2ลบ1 54คูณ3 54คูณ3ได้เท่าไหร่162หาร2 81ลบ1เป็น80จำไว้นะถ้าเพิ่มขึ้นทีละคูณ3เนี่ยคือหลัง คูณ3หาร2ลบ1มาลองรวมดูได้ไหม2บวก18เป็น20 6บวก54เป็น60 20บวก60เป็น80นี่นะ เดี๋ยวมาลองดูเพิ่มขึ้นทีละคูณ4 นี่คือเพิ่มขึ้นทีละคูณ4หาผลรวม ทำไง หลังคูณ4หาร3ถ้าเพิ่มขึ้นทีละคูณ4นะมาลองดูว่าได้ไหม128คูณ4 4 8 3 2ใส่2ทด3 4 2 8ทด3เป็น11ใส่1ทด1 4 1 4ทด1เป็น5 5 1 2หาร3 3อะไรไม่เกิน5ก็คือ3 1 3เหลือเศษ2 3 7 21 3หาร2ไม่ได้ใส่0เศษไม่นับ ผลรวมได้170มาลองรวมดู2บวก8ได้10 128บวก32ได้160 10บวก160ได้170นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึง จะเสร็จแล้ว ข้อมูลมือถือก็จะเต็ม แต่น่าจะทันนะอีก2ข้อ ตัวอย่าง ถ้าเป็นเศษส่วนแบบนี้ รวมกันได้เท่าไหร่ ให้นักเรียนมาดูจากน้อยๆก่อน ถ้า1ส่วน2บวก1ส่วน4จะบวกกันได้ ต้องทำส่วนให้เท่ากันถูกไหม ทำส่วนให้เท่ากัน2คูณอะไรได้4ก็คือ2ข้างล่างคูณอะไร ข้างบนก็ต้องคูณอันนั้น จะได้1ส่วน2คูณ2ส่วน2เป็น2ส่วน4บวก1ส่วน4ดังนั้นอันนี้บวกกัน จะได้3ส่วน4นะนี่ได้3ส่วน4ดูนะ แสดงว่า ลำดับต่อไปเนี่ย เราต้องหา3ส่วน4บวก1ส่วน8 3ส่วน4บวก1ส่วน8ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน คือการไปคูณ2เพราะว่า4คูณ2ได้8ข้างล่างคูณอะไรข้างบนก็ต้องคูณอันนั้น3คูณ2เป็น6ได้6ส่วน8บวก1ส่วน8กลายเป็นเท่าไหร่7ส่วน8นักเรียนดูนะ ตรงเนี้ย พอมาบวกทีนึง จะได้7ส่วน8ทีนี้ แสดงว่า เป็นไง ถ้าไปบวก1ส่วน16ต้องได้เท่าไหร่เอ่ย อันนี้ก็จะเป็น15ส่วน16เพราะว่าอะไรดูความสัมพันธ์1ส่วน2บวก1ส่วน4จะได้3ส่วน4ถ้า1ส่วน2บวก1ส่วน4บวก1ส่วน8จะได้7ส่วน8เห็นไหม ถ้า1ส่วน2บวก1ส่วน4บวก1ส่วน8แล้วบวก1ส่วน16อีกก็ต้องได้15ส่วน16ดังนั้น ถ้าไปบวก1ส่วน32ด้วยอ่ะก็ต้องตอบ31ส่วน32แบบนี้นะครับ ลองมาดูโจทย์เดิมแต่เป็นการลบบ้าง การลบก็เช่นกัน ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนถึงจะลบกันได้นะ ก็จะได้2ส่วน2คูณ1ส่วน2ลบ1ส่วน4 2คูณ1ได้2ส่วน4ลบ1ส่วน4จะได้1ส่วน4ถูกไหมนี่ลบกัน ได้1ส่วน4นะ แสดงว่าลำดับต่อไปเนี่ย เราต้องหา1ส่วน4ลบ1ส่วน8 1ส่วน4ลบ1ส่วน8ทำส่วนให้เท่ากันคือไปคูณ2ข้างล่างคูณอะไรข้างบนก็ต้องคูณอันนั้น2คูณ1ได้2 2คูณ4ได้8จะได้2ส่วน8ลบ1ส่วน8เป็น1ส่วน8 ดูนะนักเรียนความสัมพันธ์เป็นไง ผลลบจะได้ คำตอบเป็นตัวที่อยู่หลังสุดดังนั้น อันนี้ตอบ1ส่วน32ได้เลย การหาผลรวม หรือว่าผลต่างของ อนุกรมเนี่ย นักเรียนแค่หาความสัมพันธ์มันก็จะสามารถคิดได้แล้วนะ ไม่ต้องมีสูตรก็ได้ถ้านักเรียนเข้าใจนะ เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึง เมื่อกี้ ผมลืมบอก อันนี้ กรณีที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันนี่นะ เช่นเพิ่มขึ้นทีละ2เราเรียกว่าอนุกรม เลขคณิตถูกไหมที่ผมบอกไป แต่ว่า ถ้าเพิ่มขึ้น โดยการคูณเพิ่มทีละเท่าๆกัน เช่นเพิ่มขึ้นทีละคูณ2เราจะเรียกว่าอนุกรม เรขาคณิตนะครับ ไม่เหมือนกันนะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ